โอ้ยมาพี่แม่มาพี่แม่มาพี่ อ้าว มึงคือพาลูกไปจังสัน
บักลูกทรพีทีมกู
โอ้ยเป็นยังไงนั่นแหละลูกล่ะก็ว่าสอบติดคู่ยังแม่นฉลาดได้แม่มึงเนาะ
เฮ้ยคุยต่วยเหรอแฟนปีกพ่อปาน
บุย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 แต่งโตกับมีรสนิยมอุ้ยถุงเท้ากะงามงามฮะนะใส่กระเซ็น ใหญ่ ยังไงนะลูกอ๋ออันนี้เหรอแม่ ซาเบาอ่ะแม่ฟังว่า อ๋อ ซาเบาเหรอลูกไหนๆให้แม่สังหรณ์ดูหน่อยสิ
เฮ้ยแม่ลูกเนาะ
เจ้าจะปากเท่า
ฟังเสียงสายลม
คือตัวอะไรล่ะเปียร่องจะเคลียร์กันนะ
มาพบคนงาม
โทษโทษโทษ คือเท้าเท้ามาฟังนี่มาฟังนี่
มือบัวบัวบัวฟังมาเป็นหนังแนวสตอกติงมันคลั่มผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าทางไหนกับกูนี่นะมึงสิมามา ครับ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 แม่ครับโอ้
โยว่ะ